แรงบันดาลใจที่ได้เห็นบรรดา ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นมิชชันนารีได้เสียสละชีวิตของตัวเองข้ามน้ำข้ามทะเล
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านของที่ซิสเตอร์อยู่อะค่ะ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นกับตัวเองว่า เขาเป็นมิชชันนารีเป็นชาวต่างชาติเขาอุทิศตนมาช่วยเหลือคนไทยคนที่ยากลำบากที่ฐานะยากจนแล้วซิสเตอร์เองที่เป็นคนไทยเนี่ย จะทำอะไรได้บ้างไหมถ้าโตขึ้น
เห็นภาพของชีวิตคุณพ่อซิสเตอร์นะที่ทำงานที่หมู่บ้านนะคะว่าซิสเตอร์และคุณพ่อเขาก็ทุ่มเทชีวิตของตัวเองนะคะเพื่อมาดูแลชาวบ้านทั้งร่างกายและจิตใจ
เวลาที่ เราสัมผัสถึงว่าใครรักเรามากๆมันก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะรักต่ออยากที่จะทำอะไรเพื่อคนคนนั้นอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ
กระแสเรียกสำหรับซิสเตอร์เป็นการเรียกของพระที่ให้กับคนคนหนึ่งมันเป็นเสียงเรียกลึกๆภายในจิตใจของตัวเอง
ทุกคนมีกระแสเรียกนะคะไม่ใช่แค่พระสงฆ์นักบวชแต่ว่ากระแสเรียกเนี้ยก็อยู่ที่พระองค์ก็จะมอบให้แต่ละคนว่าให้แต่ละคนได้รับเรียกเป็นอะไร
ชีวิตครอบครัวของซิสเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่คือ ศรัทธาในพระเจ้า
ความศรัทธาที่ปู่ย่าตายายนะคะยึดถือในองค์พระผู้เป็นเจ้าอันนี้เป็นเบื้องต้นของกระแสเรียก ในครอบครัว
คนเราเกิดมาเรียนทำงาน แต่งงานมีครอบครัวเลี้ยงลูกแล้วก็ตาย ชีวิตมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อันนี้ก็เป็นคำถามที่เกิดมาในใจ ที่นี่ซิสเตอร์เป็นครูประจำชั้นนักเรียนม 6/2 นะคะแล้วก็ดูแลงานคำสอนของโรงเรียนค่ะ อยู่กับเด็กๆเล็กๆบ้างนะคะก็จะมีร้องเพลงช่วงพักกลางวันค่ะ
ในสิริรุ่งโรจนาเรื่องฤทธิ์เดชาชั่วกาลนิรันดร์ พระสิริ
ถ้าย้อนมองในชีวิตตัวเองก็เริ่มจากในครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลพยายามเลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดนะคะครอบครัวซิสเตอร์ครอบครัวใหญ่เนาะมีลูกๆ7คน จากครอบครัวมาถึงในส่วนของโรงเรียนการที่ได้มีเพื่อนมีคุณครูที่ช่วยดูแลอย่างดีมีเพื่อนที่ดีก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนมาแตเดอีนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาส
ซิสเตอร์อยู่ในครอบครัวที่เป็นคาทอลิกตั้งแต่ดั้งเดิม แล้วก็มีความศรัทธา ปู่ย่าตายายมีความศรัทธาในพระเจ้า แล้วก็มี ญาติพี่น้องคุณน้าของ น้องของคุณแม่ที่เป็นนักบวชถึง4คน
ตอนแรกๆที่เข้าไปขอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะคือท่านไม่ได้อยู่ด้วยกันท่านก็จะบอกว่าไปขอพ่อสิ พอไปขอพ่อพ่อก็บอกว่างั้นไปขอแม่เธอสิอะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นความกังวลของพ่อแม่ว่าเมื่อลูกโตแล้วน่ะอยู่ๆลูกก็จะไปบวชเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะกลับมาช่วยครอบครัวอะไรได้อีกก็ยกลูกให้เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความเข้าใจของพ่อแม่ก็จะเป็นแบบนั้นที่สุดมีอยู่วันหนึ่งท่านอยู่ด้วยกันนะคะก็เข้าไปขออนุญาตนะคะซึ่ง ท่านก็คงเห็นความพยายามความตั้งใจของตัวเองว่าอยากจะไปดำเนินชีวิตแบบนี้มั้งคะท่านก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าเห็นว่าเป็นทางที่ดีลูกไปแล้วมีความสุข ก็ไม่ห้าม
เรารู้สึกว่าเราเป็นนักบวชไม่ได้เพราะว่าซิสเตอร์เราเห็นนักบวชคุณพ่อซิสเตอร์เก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะไม่กล้าหรือว่าไม่มั่นใจที่จะเป็น เราไปไม่ถึงนะคะว่าจะใช้คำพูดยังไงกับการที่เราจะไปคุยกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปโน้มน้าวจิตใจคนให้รู้สึกฟังในเสียงเรียกของพระเจ้าอะไรเงี้ยเราไม่มีความรู้ที่จะไปสอนเขาว่าจะใช้จะไปสอนเขายังไงเพราะว่าเราไม่รู้คำสอนของพระเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ลังเลเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ ทีนี้สิ่งที่จากประสบการณ์ตัวเองที่ช่วย ให้รู้สึกว่า